สี่วันย้อนกลับไปเริ่มมีฝนตกหนักในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยแน่นอนครับว่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาลำน้ำเมยครับทะลักเข้าท่วมตลาดริมเมยนะครับแล้วก็พื้นที่บ้านวาเล่ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
ครับ
จากรายงานสถานการณ์นะครับน้ำบริเวณบ้านวาเล่เหนือหมู่ที่สามที่ตั้งแต่ไล่เลียงแต่อำเภอพบพระจนถึงอำเภอแม่สอดนะครับในขณะนี้ลำน้ำเมยมีการเพิ่มสูงขึ้นล้นตลิ่งประมาณหนึ่ง เซนหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนั่นเองเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากการตรวจสอบบริเวณท่าข้ามปรากฏว่ามีน้ำท่วมบ้านหลายหลังพร้อมกับพื้นที่ลุ่มแปลงนาเกษตรนาข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามแนวลำน้ำเมยซึ่งขณะนี้มีสถานการณ์คาดว่าแนวโน้มน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและมีแม่น้ำแม่กาล่าจากประเทศพม่าหรือเมียนมาเนี่ยไหลมาหนุนตั้งแต่ช่วง อำเภอพบพระทำให้น้ำเมยนั้นเริ่มไหลช้านะครับแต่ว่ามีการแผ่วงกว้างของการเกิดอุทกภัยมากขึ้นครับ
ครับ สำหรับการให้ความช่วยเหลือสายตรวจวาเล่ออกวสี่พื้นที่รับผิดชอบนะครับและตรวจสอบสภาพน้ำในลำน้ำเมยบริเวณท่าข้ามชั่วคราวบ้านมอเกอไทยหมู่ที่หนึ่งและบ้านวาเล่เหนือหมู่ที่สามตำบลวาเล่และหน่วยงานราชการได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่อยู่อาศัยริมห้วยวาเล่ยกสิ่งของขึ้นที่สูงย้ายทรัพย์สินและคนไปยังพื้นที่ปลอดภัยและจะได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปกันด้วยนะครับ